คุณผู้หญิงท่านต่อไปนะคะอายุ 20 ปีค่ะ
ครับ
มีสามีอายุ 44 ปี เป็นพ่อม่ายลูกติด
โอ้โหห่างกันเยอะ ครับ
ลูกทั้ง 3 ของสามีไม่แข็งแรง ต้องไปหาหมอเดือนละ 2 ครั้ง เพื่อไปถ่ายเลือดค่ะ เธออยากถามว่าถ้าเธอเกิดตั้งครรภ์ลูกของเธอจะมีอาการที่ไม่แข็งแรงแบบนี้หรือเปล่าคะ
อืม โอ้
อืม
เป็นห่วงเป็นห่วง
คือ อันนี้เราไม่ทราบว่าเด็กเนี่ยนะครับเป็นโรคอะไรแน่นะครับแต่ฟังดูคล้ายๆกับที่เราเรียกว่าโรคทาลัสซีเมีย
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งต้องไปถ่ายคือมันมีลักษณะพันธุกรรมของระบบเลือดเนี่ยมันผิดปกติไป
เป็นยังไงฮะ ทาลัสซีเมีย อ๋อเหรอ
ค่ะ
ทำให้เม็ดเลือดเนี่ยนะครับมันแตกง่ายเพราะนั้นเด็กพวกนี้จะซีด นะครับต้องไปถ่ายเลือดอยู่เป็นประจำ
เอ๊ะโรคเดียวกับลูกพระเจ้าซาป่ะหรือไม่ใช่
ค่ะ
ไม่ใช่ครับอันนั้นฮีโมฟิเลีย
อ๋ออัน
อืม
นะครับนั้นเลือดออกง่ายไหลไม่หยุดนะครับคนละโรคกันเลย
นั้นเลือดไหลไม่หยุด ไหลไม่หยุด อ๋อ
นะครับ
อืม
นี่ถ้าเป็นอันนี้จริงนะครับเป็นอันนี้จริงนะครับส่วนใหญ่เรามักจะพบว่าพ่อกับแม่
ค่ะ
มักจะเป็นกรรมพันธุ์ด้วยกันทั้งคู่ เราเรียกเป็นพาหะทั้งคู่
อ๋อ แล้วนี่ลูกสามคนเป็นหมดเลย
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าลูกเขาตอนนี้
เป็น
สามีคนเนี้ย ลูกเนี่ยคือลูกของสามี
ค่ะใช่
แต่เป็นกับ
นะครับ เป็น
ภรรยาเดิม
ภรรยาเดิมเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ทั้งภรรยาเดิมกับสามีเนี่ยเขามี
เป็นทั้งคู่
เป็นพาหะทั้งคู่เพราะนั้นลูกก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ตอน
อ๋อ
ค่ะ
นี้กับ คนปัจจุบันกับคุณเองเนี่ยนะครับที่ถามมาเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับอันที่หนึ่งก็คือแนะนำว่าต้องรู้ก่อนว่าลูกนั้นเป็นทาลัสซีเมียจริงหรือเปล่า
อืม
ครับ
อันที่สองนะครับถ้าเป็นจริงเราก็มาตรวจเลือดของเราดูเดี๋ยวนี้สมัยนี้มีวิธีการตรวจเลือด
ค่ะ
อ๋อ
นะครับถ้าตรวจเลือดแล้วของเราไม่ใช่เป็นพวกกลุ่มเขาเรียกว่าพาหะ
อืม
ไม่เหมือนกับภรรยาคนแรกนะครับเราก็ลูกเกิดกับเรานี่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร
อืม อ๋อ
นะครับแต่ถ้าเป็นพาหะ นะครับแล้วสามีก็เป็นชนิดเดียวกันอันนี้เขาก็คงจะต้องแนะนำ
อื
นะครับว่า
ม
ถ้ามีลูกด้วยกันอาจจะมีโอกาสเกิดแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะแจ็คพอตอย่างนี้นะ
อืมทาลัสซีเมีย
อาจารย์คะสมมติต้องไปตรวจปรึกษาคนปรึกษาคุณหมอแผนกอะไรคะเรื่องแบบนี้อะค่ะ
อันนี้ขณะนี้นะครับเราก็ไปปรึกษาโรงพยาบาลใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกคลินิก ก่อนมีลูก
ก่อนมีลูกก็ไปปรึกษาไปตรวจสุขภาพได้อ่าค่ะ
ฮะ คลินิกก่อนมีลูกนะครับ
อ๋อตรวจเลือดตรวจเช็คอะไรเนี่ยนะฮะอ๋อ
ครับตรวจเช็คต่างๆเนี่ยนะครับเท่าที่จะเช็คได้นะครับ
ครับอ้าวโอเค